ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิว เกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อคูณครับวันนี้จะให้ชมสองเหรียญด้วยกันนะครับ ครับก็สวัสดีกับความแห้งแล้ง <laughs> ครับฝนไม่ตกเป็นเดือนแล้วนะครับสำหรับแถวบ้านผมนะครับผม ข้าวที่หว่านไว้ก็อาการแย่แล้วแห้งเหี่ยว ครับ โอ้เราอาศัยฝนฟ้าก็เป็นอย่างนี้อาชีพชาวไร่ชาวนาช่วงนี้โควิดด้วยโอ้มาหลายทางนะครับ ครับ โชคดีจังเลยนอกประเทศเราเนาะ <laughs> ขอให้ทุกท่านจง อย่าได้พบกับโรคภัยขอ ขอให้โรคภัยแพ้พ่าย ครับ ขอให้หายจากประเทศของเรานะครับขอให้ทุกท่านจง โชคดีทุกท่านนะครับผม มาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เหรียญรุ่นนี้ ดูรูปหน้าหลวงพ่อตอน คงยังหนุ่มอยู่เนาะครับ ครับเห็นว่าเป็นมันเหรียญนี้สวยครับเหรียญเก่าแต่ว่าผ่าน ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ครับเหรียญจะ สีแดงสีสีทองทองแดงครับทองแดงสีสีสวย ครับทองแดงที่ว่าคุณภาพนะครับครับ ครับ น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะครับทองมันมีมันมีคราบนะ คราบรมดำอยู่นะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นหลวงพ่อวัดท่าตะโก ครับ ชื่อชื่อย่อเนาะ ครับน่าเป็นเจ้าวาดเนาะ พระครูศรัทธาธิคุณนะครับผม ไปค้นดูใน Google ก็ไม่ค่อยเห็นมีข้อมูลอะไรเลยนะครับคุณเททอง ไม่รู้ว่าเท ทองเป็นพระพุทธรูปหรือทองไงครับผมยังยังไม่ทราบ สำหรับท่านที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแถววัดท่าตะโก ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับจะถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ครับเราก็แบ่งปันความรู้กันเนาะ ขอบก็ตัดชัดเจนตัดขาดนะครับ ถือว่าโอเคครับผม เนาะ ครับ เหรียญนี้น่าจะโอเคครับผม ครับ ครับ ครับเป็นทองแดงขึ้นสีครับขึ้นสีสวยด้วยครับผม อ๋อ ครับ โอ้ครับ ครับขอบก็อ่ารูห่วงก็เล็กครับ ครับโอเคครับขอบด้านในก็ ก็คมไม่แตกไม่ปิ้นอะไร อันนี้เป็นข้อสังเกตการดูเหรียญของผมนะครับผม อ๋อก็ทักษะ แต่ละท่านอาจบางท่านอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ครับขอบตัดก็ถือโอเคชัดเจนครับผม หลวงพ่อก็ยังหน้ายังหนุ่มเลยตอนนี้นะครับ อ๋อ อ่านะครับดูเป็นตัวอย่างไว้ครับ ครับลวดลายเส้นอะไรก็สวยงามครับผม ทีนี้มาดูเหรียญต่อไปครับ ครับตอนเหรียญนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ก็คนรู้จักกันเยอะรุ่นกูรักมึง ครับนี่เป็นคำพูดแบบระดับชาวบ้านเนาะ แบบ ออกแบบสวยงามครับผมแต่เหรียญรุ่นนี้บอกเลยผมเช่ามาในราคาที่ถูกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ก็คงจะ คมชัดกว่านี้นะครับ อยู่ในระดับห้าสิบห้าสิบครับผม <laughs> ครับ เพราะว่าผ่านการใช้มานาน ดูคราบเขียวนะครับขึ้นเต็มนะครับผม คราบเขียวจากเหงื่อใคร ครับก็จะซึมซับไปทุกวันทุกวันก็จะออกลักษณะนี้นะครับผม เส้นวงกลมด้านในก็ถือว่า ก็ก็ดีครับดูแล้วไม่มีการแตกไม่มีการ อ่าเป็นซ้อนเส้นซ้อนหรือหรือว่าปิ้นออกมา ครับอันนี้ก็ส่วนประกอบ ครับที่ผม ดูนะครับครับขอบก็ถือว่าโอเคครับผม ครับสีก็สวยนะเนื้อเหรียญพอผ่านการใช้มาแล้ว ครับด้านหลังก็เป็นรูปตาสิงห์ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ครับ ยันนี่ก็เป็นยัน อะไรนะไปดูข้อมูลเนาะ ยันรัตนตรัยอะไรนะครับ นะครับน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันบางทีมันมันไม่ได้เตรียมไว้ให้ ไว้ไว้นะครับ ครับ อ๋อ คาถาหัวใจพระรัตนตรัยอย่างนั้นนะครับผม เนาะ ครับถือว่า รุ่นพิเศษครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับผม ครับ ท่านที่รู้ท่านที่ยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับเพราะว่าบอกตรงว่าเช่ามาในราคาถูก ผ่านการใช้มาแล้วนะครับผม ก็ยังอยู่ในระดับห้าสิบห้าสิบนะครับ เอามาลงไว้เพื่อเป็นเพื่อศึกษานะครับ ห้องอาจจะกว้างหน่อยรูใหญ่เพราะว่า ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ครับ ครับ มันก็ต้องมีการเนาะมีการกัดมีการ เสียดสีบ้างนะครับผมมันก็ไม่เหมือนเหรียญใหม่เนาะ ครับก็สวยนะครับครับครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจ ในคลิปวิดีโอของผมต่างๆดูไว้เพื่อเพื่อศึกษานะครับผม ขอบด้านใน ก็ไม่แตกไม่ปริครับรูปหลวงพ่อก็เต็มนะครับผม ครับคลิปที่แล้วคลิปรุ่นสกผมลบออกผมขออภัย เพราะว่าผมอัดแล้วมันภาพมันเบลอครับประมาณหนึ่งนาทีภาพเบลอมันดูไม่สวยผมขออนุญาต <laughs> โทษขออนุญาตลบคลิปนะครับผม แล้วโอกาสหน้าจะลงให้ใหม่จะลง ให้ชมใหม่ผมมีเหรียญหลวงพ่อคูณหลายรุ่นครับหลายรุ่นครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ครับผมขอกล่าวทิ้งท้ายก็ว่า อ่าครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับผม